โดนมากที่สุดรู้ไหมเรื่องอะไร พระพุทธเจ้าเดินได้ 7 ก้าว แต่เรือมึงเนี่ยสามารถขนสัตว์ทุกชนิดบนโลกขึ้นไปได้ มึงว่าเกินไหม เกินเบอร์ป่ะ กูว่าเกินเบอร์นะ เอาจริง ไปหาสัตว์เป็นคู่ๆมาได้อะ แล้วเอาขึ้นไปทุกคู่อะสัตว์ในโลกมีกี่ชนิดแต่เรือทุกเรือลำเดียวสามารถบรรจุได้อะ มึงไม่เอ๊ะหน่อยเหรอ มึงบอก7 ก้าวเอ๊ะแต่เรือไม่เอ๊ะ มึงว่าตลกไหมล่ะอะ
จริงๆเรื่องที่ คนขายน้ำพริกเขาพูดถึงเนี่ย ผมก็ คิดว่าก็น่าจะเอ๊ะนะแต่ว่า เรื่องโนอาห์เนี่ยจริงไม่จริงเนี่ยผมเกิดไม่ทันนะ แต่คิดโดยลักษณะของตรรกะเนี่ย การที่ เราเอาสิ่งมีชีวิตต่างๆขึ้นไปบนเรือน่ะ มัน ไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่ามันมีชนิดไหนบ้าง แต่คิดว่ามันก็น่าจะมีสัตว์ที่ จำเป็นที่จะต้องขึ้น เพื่อที่มันจะเป็นสัตว์ที่จะเป็นต้นกำเนิดให้สัตว์อื่นเนี่ย อาศัยเกิดเป็นสัตว์อื่นได้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสัตว์ทุกอย่างในโลกนี้ที่ขึ้นไป ในเรือลำนั้น อาจจะเป็นคำเปรียบเปรยเรื่องการมีน้ำท่วมโลก มี สัตว์มากมายจะต้องอาศัยกันไปอยู่ในเรือนั้นเพื่อความอยู่รอดชั่วคราวเพราะว่าพระเจ้าได้ทำลาย โลกด้วยน้ำนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ แต่ว่าประเด็นปัญหาคือพระพุทธเจ้า ยืนขึ้นมาได้ด้วยดอกบัวด้วย7 ก้าวไหมเนี่ย มันควรจะเอ๊ะไหม ก็ผมก็ว่าพูดแฟร์ๆมันก็ควรจะเอ๊ะเหมือนกัน เพราะว่าไอ้เรื่องเนี่ยมันก็น่าสงสัยว่าเมื่อยืนได้7 เจ้าแล้ว ตรัสรู้ ประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าเราเป็นผู้เยี่ยมที่สุดในจักรวาลอะไรเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของการเคลมที่มันเกินความเป็นจริงจนเกินไป สำหรับส่วนตัวผมนะแต่เรื่อง ขนสัตว์ ไป กันในเรือโนอาห์เนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่ามันเรือใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเล็กขนาดไหน และสัตว์ในยุคนั้นเนี่ยมีแค่ไหน หรือว่าพระเจ้าทรงสร้างสัตว์อื่นมาที่หลัง อีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่โดยลักษณะธรรมชาติเนี่ย มันดูแล้วมันจะไม่ overclaim เหมือนกับการ ยืนดอกบัวได้7 ก้าวหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไปที่สงสัยนะครับ แล้วส่วนการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องในไบเบิลน่ะผมไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ว่าอภินิหารในไบเบิลน่ะ มันมีน้อยกว่าในพุทธศาสนาเยอะ ท่านลองคิดดูสิครับว่าเนี่ยใน พระคัมภีร์ อังคุตตรนิกายเปตวัตถุก็ดี หรือวิมานวัตถุก็ดีเนี่ย พรรณนาเกี่ยวกับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยมากกว่าในพระไตรปิฎกมากกว่าในคัมภีร์ไบเบิลไม่รู้กี่เท่า คือ ถ้าคัมภีร์ทางศาสนาไหนเนี่ย มันเขียนเรื่อง miracle เป็นจำนวนมากเนี่ย มันน่าเชื่อถือไหม แล้ว อีกความเชื่อหนึ่งเนี่ย มันก็ยอมรับแหละ มันอาจจะมี miracle แต่มันมองในกรอบที่มีพระเจ้าไงครับ การมีพระเจ้าเนี่ย ถ้าพระเจ้าทรงมีเนี่ย พระเจ้าจะทำอะไรก็ได้ไง แต่ว่าประเด็นมันก็คือ แต่ในศาสนาของคุณน่ะเป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้า แต่ทำไมอภินิหารเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็ไปคิดดูเองนะครับ ว่าใครน่าเชื่อถือกัน ผมไม่ขอตัดสินนะแต่ว่าอย่าขิงกันดีกว่า ผมว่า นะ ก็ มาเล่าให้ฟังกันแค่นี้ครับ ขอบคุณ